มันเป็น สัญญาที่มันเลือนเลือนเลือนหรือเปล่ามันกึ่งกึ่งจะจำได้หรือจำไม่ได้อย่างเงี้ย บางทีมันเป็นสัญญา สมมุติว่าเรื่อง เหมือนกันเอาสมมุติว่าเราจะยกตัวอย่างก็คือบางทีความฝันอย่างเงี้ย เราฝันมาแล้วผ่านมาแล้วใช่ไหม แล้วมันเพิ่งเกิด10 ปีผ่านไปนี่โอ้เป๊ะเหมือนความฝันที่เราเคยฝันมาแล้วอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้นบางทีมันเพิ่งไปพบเจอเหตุการณ์เหล่านั้น เมื่อผ่านไปแล้วตั้งหลายปี อันนี้อาตมาเป็นบ่อย บางทีมันเคยฝันตั้งหลายปีแล้วมันเพิ่งมาพบเจอเหตุการณ์แล้วก็ไปสถานที่ที่เราเคยคิด ที่เราเคยคิด ไปสถานที่ที่เราเคยเห็นมันคุ้นๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นวนเวียนอย่างเขาเรียกว่าสัญญาเก่า เขาเรียกว่าสัญญาเก่า นะ หรือบางทีมันก็จะทำให้เรา รู้ก่อน รู้ก่อน มันเป็นบางทีมันเป็นสัญญานะสัญญาที่มันเลือนๆ ที่มันจะจำได้หรือ ก็ไม่จำไม่ได้ก็ไม่อย่างเงี้ยนะมันเป็นเลือนๆอย่างเงี้ย ก็มีนะ